เจอกันอีกแล้วนะครับกับกรรมกรไอทีรีวิวนะครับและที่ผมกอดอยู่ตัวนี้นะครับนั่นก็คือ Onikuma Hikari นั่นเอง ซึ่งเป็น Keyboard แบบมีสายอีกรุ่นนึงเลยนะครับที่ผมได้รีวิวจากทางแบรนด์ Onikuma โดยก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นรุ่น Onikuma Haru นะครับที่เป็น Keyboard แบบไซส์ ที เค แอล แล้วก็มี numpad ด้วยนะครับและตัวนี้นะครับ Onikuma Hikari นะครับเป็น Keyboard แบบโปร่งแสงนั่นเองนะครับก็คือเป็นคริสตัล Keyboard นะครับเห็นไหมจะมีตัวไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้พุ่งทะลุออกมาเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวเจ้าตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับกรรมกรไอทีรีวิวนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าวันนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิว Onikuma Hikari ตัวนี้นะครับผมต้องบอกแบบนี้ไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆผมชอบการตั้งชื่อสินค้าของทางแบรนด์นี้มากนะครับเขามีเอกลักษณ์แบบเฉพาะตัวจริงๆนะครับและสินค้าหลายชิ้นจากทางแบรนด์ Onikuma นะครับราคาไม่แรงด้วยนะและก่อนที่เราจะไปแกะกล่องรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับอย่างเช่นเคยเลยเรามาดูกันที่ภายนอกของตัวกล่องกันก่อนนะครับว่าเขามีสเปคฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวกล่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับตัวนี้เป็นสินค้าจากทางแบรนด์ Onikuma นั่นเองนะครับมีชื่อรุ่นว่า Hikari นะครับเป็น Mechanical Crystal Keyboard แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Red Switch นะครับรองรับการ Hot Swap ด้วยส่วนทางฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นประกันนะครับตัวนี้มีประกันมาให้ถึงสองปีเต็มเลยนะครับส่วน Keycap นะครับก็จะเป็นคีย์ที่มีภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับต่อมานะครับตัวนี้มีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไฟ อาร์ จี บี เป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าเป็น Crystal Keyboard นะครับตัว Keycap ก็เป็นคริสตัลนั่นเองนะครับแล้วก็ที่บอกไปนะครับตัวนี้รองรับ Hot Swap มี หนึ่งร้อย คีย์นะครับรองรับการกดถึง ห้าสิบ ล้านครั้งนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันคีย์ด้วยเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นโลโก้ของทาง Onikuma ทางฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับด้านนี้ก็เช่นกันนะครับด้านบนก็ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับก็คือเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับก็แค่นี้นะสำหรับด้านข้างแล้วก็ด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังให้ดูนิดนึงนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับโลโก้ Onikuma นะครับมีชื่อรุ่นว่า Hikari ก็เหมือนกับที่บอกไปตอนด้านหน้านั่นเองนะครับเป็น Mechanical Crystal Keyboard นะครับตรงนี้ก็คือดีไซน์ของตัว Keyboard ตัวนี้เลยนะครับค่อนข้างสวยงามเลยมีการไล่เฉดสีด้วยส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือ Key Function ต่างๆนะครับมีตั้งแต่ Multimedia Function นะครับการปรับไฟ แอล อี ดี นะครับมีบอกหมดเลยนะครับแล้วก็ Other Function นะครับส่วนตรงนี้นะครับก็คือสเปคของเจ้าตัวนี้เลยนะครับมีคีย์ทั้งหมด หนึ่งร้อย คีย์นะครับ Switch Type เป็น Mechanical นะครับแล้วก็ตัว Backlight นะครับก็คือ Full อาร์ จี บี ส่วนตัว Effect นะครับสามารถปรับได้ถึง ยี่สิบสอง โหมดเลยนะครับแล้วก็รองรับการกดถึง ห้าสิบ ล้านครั้งนะครับการเชื่อมต่อเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C มีความยาวถึง หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ในส่วนของสเปคและฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูภายในกันนะครับ ว่าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เปิดแค่นี้เลยนะครับ นี่ด้านในมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก่อนที่ผมจะไปดูที่ Keyboard นะครับ ผมขอดูข้างในตัวกล่องก่อนนะครับ ว่านอกจากที่เขามี Keyboard แล้วนะครับเขามีอะไรกันบ้างนะครับวางไว้ก่อนนะครับ อ่า นี่เจอเลยนะครับ คู่มือนะครับ เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ Onikuma Gaming Keyboard นะครับ ชื่อรุ่น Hikari มีรหัสรุ่นว่า จี สามสิบเก้า นะครับ ตัวคู่มือก็มีแค่นี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีวิธีการถอดตัว keycap นะครับ แล้วก็ถอดตัวสวิตช์นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้รองรับ Hot Swap นะครับ นี่แล้วก็ key function ต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคู่มือนะครับ แล้วก็นอกจากคู่มือนะครับ ในนี้เขายังมีอะไรอีกนะครับ เปิดแบบนี้แล้วกันนะครับ น่าจะเปิดได้ อ่าขอดึงออกมาก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ น่าจะแค่นี้นะครับ แรกนะครับก็จะเป็น keycap ครับ เป็นปุ่ม อี เอส ซี นะครับขอถอดออกมาดูนะครับ อันนี้คือปุ่ม อี เอส ซี นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ แบบใสนะครับ keycap ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเต็มๆในตัว Keyboard นะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของตัวสวิตช์นะครับเขามีมาให้ถึงสองชิ้นนะครับ อันนี้เป็น red switch นะครับ รุ่นนี้เขามีให้เลือกถึงสองแบบนะครับ ก็คือ red switch แล้วก็ blue switch นะครับ ในส่วนที่ผมรีวิวนะครับ ก็จะเป็น red switch นั่นเอง ก็สามารถถอดและเปลี่ยนได้เองเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องบัดกรีนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ต่อมานะครับก็คือตัวดึง keycap แล้วก็ตัวดึงสวิตช์นะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือตัวสายนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นสายยางนะครับ เป็น Type C นะครับ ยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของตัวพระเอกของเรานะครับ ก็คือ Keyboard นั่นเองนะครับ ขอเคลียร์ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ เรามาต่อที่ตัวพระเอกของเรานะครับ นั่นก็คือตัว Keyboard นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเปิดออกมาดูนะครับ อันนี้เขายังไม่ได้แกะออกมาครับ น้ำหนักกำลังดีเลยนะครับเห็นไหม สีค่อนข้างสวยเลยนะครับ จะสังเกตตรงตัว keycap นะครับ ตัวนี้นะครับ keycap จะเป็นแบบใสๆนะ เดี๋ยวไว้มาลองกันดูนะครับ เวลาเราเปิดไฟนะครับ ว่าตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ผมว่าตัวไฟ อาร์ จี บี มันน่าจะแบบพุ่งออกมาเลยนะครับ ในส่วนของตัว body นะครับ อันนี้นะครับ ตัว body ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ผมว่างานประกอบเขาค่อนข้างดีเลยนะครับ ประกอบค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมว่าทำมาได้ดีเลยไม่ก้องแก๊งนะครับ ขนาดกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็ตรงด้านบนตรงนี้นะครับ ถ้าหากเราจะใช้งานนะครับ ก็แค่เสียบสาย Type C เข้าไปนะครับ ไม่ต้องลง driver ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลองวางให้ดูนะครับ อันนี้เป็นระดับปกตินะ ถ้าใครถนัดแบบนี้ก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้ก็คือไม่ต้องยกข้อมืออะไรขึ้นมามากเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ยังสามารถปรับระดับได้อีกนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับได้อีกสองระดับนะครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับ อันนี้ผมขอปรับขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับ ส่วนระดับที่สามนะครับ ก็จะสูงแบบสุดๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบ feeling แบบนี้นะครับ ก็สามารถปรับกันได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เขาก็มียางกันลื่นมาให้ด้วยนะ นี่เห็นไหม จะมียางกันลื่นมาให้สองจุดด้านล่างนะครับ แล้วก็อีกสองจุดด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงตัวปรับระดับตรงนี้นะครับ ก็มียางมาให้เช่นกันนะครับ เป็นยางกันลื่นนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ผมว่างานประกอบค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักไม่ได้หนักมากด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ลองฟังเสียงแบบคร่าวๆกันดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมว่าเสียงมันเป็นแบบหนึ่งจังหวะแบบแน่นๆนะครับ เห็นไหมลองกดดูนะครับ ผมว่าใครที่ชอบเล่นเกมหรือพิมพ์งานแล้วอยากได้ feeling แบบกดสนุกๆนะครับ ต้องชอบแน่นอนนะครับ กดเพลินจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว Keycap แล้วก็ตัว body ด้านนอกของมันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่างานประกอบค่อนข้างดีเลยนะครับ แน่นด้วยนะครับ น้ำหนักก็กำลังดีนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถ custom ได้ด้วย แล้วก็สามารถถอด Keycap รวมถึงตัวสวิตช์ได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมลองถอดให้ดูแล้วกันนะครับ การถอด Keycap ก็คือเราไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเขามีมาให้พร้อมหมดแล้วนะครับ อย่างที่ผมได้ให้ดูไปตั้งแต่ตอนแกะกล่องออกมานะครับนี่เราก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ในการถอด Keycap แล้วก็ตัวสวิตช์นะครับ ผมขอลองถอดตัวนี้แล้วกันครับด้านบนนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวนี้เป็น Red Switch นะครับ ถ้าใครชอบ feeling แบบ Blue Switch เขาก็ยังมี Blue Switch ให้เลือกด้วยนะ ก็ลองไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดตัวสวิตช์ตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ เขามีมาให้ทั้งตัวดึง keycap แล้วก็ดึงสวิตช์นั่นเองนะครับ ดึงออกมาแล้วนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ก็คือมันเป็นแบบรองรับ Hot Swap นะครับ ก็คือไม่ต้องบัตรกรีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ถอดแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าคนที่ใช้งานแบบสาย custom เนี่ยต้องชอบตัวนี้แน่ๆนะครับ แล้วก็ในราคาที่ไม่ได้แรงมากนะครับ สามารถซื้อมาแล้วก็ custom หรือปรับแต่งตรงไหนก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมสังเกตนะครับว่ายังสามารถถอดตัวแผงด้านล่างออกมาได้อีกนะครับ ก็ลองไปแกะดูกันได้นะครับ อันนี้ผมขอไม่แกะแล้วกันนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปก็ง่ายๆนะครับ ตัว อี เอส ซี ตัวนี้นะครับ เห็นไหมว่ามันเป็นโลโก้ของทาง Onikuma นะครับ หากเราจะเปลี่ยนนะครับ ก็สามารถเอาตัวนี้มาเปลี่ยนได้นะครับ เขาแถมมาให้ก็คือตัว อี เอส ซี นั่นเองนะครับ แต่ผมแนะนำไว้นะครับว่าเพื่อความ cool และความเท่นะครับ เป็นอันนี้ดีกว่านะครับ สวยงามกว่าเยอะนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการถอด keycap แล้วก็ตัวสวิตช์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบใช้งานนะครับ แล้วก็ลองปรับเอฟเฟกต์ของตัวนี้ดูนะครับ เพราะว่าเขาบอกไว้ว่าสามารถปรับเอฟเฟกต์ของไฟ อาร์ จี บี ตัวนี้ได้ถึง ยี่สิบสอง โหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดใช้งานกันดูนะครับ ก็แค่เสียบตัวสาย ยู เอส บี Type C ตัวนี้นะครับ เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ นี่เมื่อเปิดออกมาครับสีค่อนข้างสวยเลยนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ผมเปิดขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายเสริมตรงนี้ไว้ก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าตัวนี้นะครับนอกจากเขาจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของไฟ อาร์ จี บี ได้แล้วนะครับ ยังสามารถเปลี่ยนสีเอฟเฟกต์ได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนสีแบบไม่กระพริบหรือสีแบบนิ่งๆนะครับได้อีกสามสี ก็คือสีแดง สีน้ำเงิน และสีเขียวนะครับ และรูปแบบไฟทั้งหมดนี้นะครับ ยังสามารถปรับความเร็ว ความช้านะครับ เพิ่มแสงลดแสงได้อีกด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองเริ่มใช้งานกันดูนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าตัวนี้นะครับเขามีลูกเล่นเรื่องไฟ อาร์ จี บี หลักๆใหญ่ๆนะครับ ผมแบ่งเป็นสามกลุ่ม เรามาเริ่มอันแรกกันเลยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกดให้ดูนะครับว่าต้องกดปุ่มไหนนะครับ การเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของไฟนะครับที่บอกไปนะครับว่าปรับได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง โหมดครับ โดยปุ่มที่เราต้องใช้นะครับก็คือปุ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ backslash ตัวนี้ อันนี้ผมขอนับเป็นเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะครับ สอง นี่อันนี้ที่สองนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สุดท้ายนะครับก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ เห็นไหม ปรับได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง โหมดนะครับ ก็นี้ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ทั้งหมดของตัว Keyboard ตัวนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ก็คือการเปลี่ยนสีไฟ อาร์ จี บี ของเอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับ โดยปุ่มที่เราจะใช้นะครับ ก็คือปุ่มฟังก์ชัน tab นั่นเองนะครับ ดูนะ ฟังก์ชัน tab ครับ เห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้หากเราเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับ สีมันก็จะเป็นสีนี้เลยนะครับ ทั้ง ยี่สิบสอง โหมดก็จะเป็นสีนี้เลยนะครับ นะ แล้วก็อันที่สามนะครับ ก็คือการเปลี่ยนไฟแบบนิ่งๆนะครับ ไม่มีการกระพริบนะครับ อันนี้เปลี่ยนได้ทั้งหมดสามสีนะครับ ก็คือสีแดง สีน้ำเงิน และสีเขียวนะครับ โดยปุ่มที่เราจะใช้นะครับ ก็คือปุ่มฟังก์ชัน alternate นั่นเองนะครับ ลองดูนะครับ นี่ ก็คือจะเป็นสีแดงแบบนิ่งๆแบบนี้เลยเห็นไหม จะไม่มีการกระพริบใดๆทั้งสิ้นนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นแค่สามสีนะครับ ลองกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมมันก็จะสลับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าหากเราอยากกลับไปในโหมดเดิมนะครับ เราก็แค่กดฟังก์ชันแล้วก็ตัว backslash นะครับ มันก็จะกลับไปที่โหมดเดิมเลยเห็นไหมแค่นี้เลยนะครับสำหรับรูปแบบการปรับไฟของ Keyboard ตัวนี้นะครับ และไฟ อาร์ จี บี ทั้งหมดนี้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเราสามารถเพิ่มลดความเร็วและก็ความสว่างได้อีกด้วยนะครับ และถ้าหากเราต้องการลดแสงนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ปุ่มที่เราต้องใช้นะครับ ก็คือปุ่มฟังก์ชันนั่นเอง แล้วก็ปุ่มตัวลงล่างนะครับ เห็นไหมตัวนี้นะครับ เราใช้แค่สองปุ่มนะครับ ขึ้นบนแล้วก็ลงล่างนะครับ หากเราต้องการลดแสงนะครับ กดฟังก์ชันนี่แสงมันจะลดลงนะครับ นี่ และเมื่อมันลดถึงขั้นสุดแล้วนะครับ ตัว Cap Lock นะครับ ก็จะกระพริบนะครับ และถ้าหากเราต้องการเพิ่มนะครับ กดขึ้นบนนะครับ และเช่นกันนะครับ หากมันเพิ่มแบบสุดแล้วนะครับ ตัว Cap Lock ก็จะกระพริบเช่นกันนะครับ และถ้าหากเราต้องการเพิ่มความเร็วของตัวไฟ อาร์ จี บี หรือต้องการลดความเร็วนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ปุ่มที่เราต้องใช้นะครับ ก็คือปุ่มซ้ายและขวานะครับ แล้วก็กดปุ่มฟังก์ชันนะครับ หากต้องการลดความเร็วนะครับ กดฟังก์ชันซ้ายนะครับ หากสุดแล้วนะครับ ไฟ Cap Lock ก็จะกระพริบเช่นกันนะครับ และถ้าหากเราต้องการเพิ่มความเร็วนะครับ ก็แค่กดปุ่มฟังก์ชันขวานะครับ ดูนะ เร็วขึ้นจริงๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสุดแล้วนะครับ เห็นไหมตัว Cap Lock นะครับ ก็จะกระพริบนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดเราต้องการปิดนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ปุ่มที่เราต้องใช้เหมือนกันนะครับ ก็คือปุ่มฟังก์ชันนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ จะมี on และ off อยู่ กดปุ๊บ กดปิดนะครับ เห็นไหมตัวไฟมันก็จะปิดเลยนะครับ และถ้าเกิดเราต้องการเปิดนะครับ ก็ฟังก์ชันเปิดขึ้นมาครับ แค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับการใช้งานผมคิดว่าใครดูคลิปนี้นะครับ บอกเลยว่าใช้ Keyboard ตัวนี้เป็นแน่นอนนะครับ และสำหรับคนที่ถามว่าถ้าเกิดเราต้องการรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดล่ะทำยังไงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ใช้ปุ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ปุ่ม Space Bar นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็กดสามวินะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ก็จะเป็นการรีเซ็ต Factory Reset แล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนโหมดก็แค่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามเดิมนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ แค่นี้เลยนะครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานของไฟ อาร์ จี บี ของ Keyboard Onikuma Hikari ตัวนี้นะครับ ส่วนมัลติฟังก์ชันอื่นๆนะครับ อันนี้นะครับก็มีครบเลยนะครับ ทั้งการเล่นเพลง เปิดเมล การเพิ่มลดเสียงนะครับ จริงๆที่ตัว Keycap นะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกไว้อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง จนถึง เอฟ สิบสอง เลยนะครับ ก็สามารถกดได้เลยนะครับ แต่ปุ่มที่เราต้องใช้นะครับก็คือปุ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง นะครับ ก็สามารถเลือกกดกันได้ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับ ก็สามารถดู ที่ด้านหลังของตัวกล่องก็ได้นะครับ เขามีบอกไว้ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ฟังเสียงของตัว Keyboard ตัวนี้นะครับ ว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ มากดกันยาวๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการรีวิว Onikuma Hikari ตัวนี้ ผมมองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าหามาใช้งานมากๆนะครับ ด้วยราคาและฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ทั้งลูกเล่นของเอฟเฟกต์ไฟ อาร์ จี บี นะครับ รวมไปถึงขนาดกระทัดรัดแบบนี้ ที่จะช่วยเพิ่มพื้นที่บนโต๊ะทำงานหรือโต๊ะเล่นเกมของเราได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่อง feeling ของการกดปุ่มนะครับ อันนี้นะครับกดได้ดีตอบสนองไวนะครับ เสียงสั้นและแน่นมากนะครับ ใครที่เป็นสายเกมหรือสาย custom Keyboard นะครับ ผมว่าต้องชอบตัวนี้แน่ๆนะ แล้วก็ในส่วนของราคานะครับ Onikuma Hikari ตัวนี้นะครับ ราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ มีให้เลือก สอง แบบนะครับ ก็คือแบบ Blue Switch แล้วก็ Red Switch ตัวนี้นะครับ เป็น Red Switch นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับเป็นราคาในวันที่ผมถ่ายคลิปนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมอยากจะแนะนำไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ อยากจะให้กดลิงก์เข้าไปดูก่อนนะครับ เพราะว่าในวันที่ทุกคนดูคลิปอาจจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ และในวันที่ผมถ่ายคลิปก็จะเป็นราคานี้นะครับ หวังว่าจะชอบกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางการติดตามของเพจกรรมกรไอทีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวสินค้ามาให้ทุกคนได้ดูกัน Enjoy.